สวัสดีค่ะมื้อนี้มาอีกแล้วมื้อนี้มาอีกแล้ว มื้อนี้เว้าทั่วไปเว้าเรื่องอ่าธรรมชาติกับการฝึกสติเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายจิตก็สิเว้าเรื่องธรรมชาติกับการฝึกสติ แต่ว่าก็คือเก่าหั่นล่ะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือเก่า มื้อมื้อนี้ว่าสิหด แต่ว่าเมื่อคืนรู้สึกว่ามันมีฝนตกนะ ฝนตกประมาณสองนาทีนี่ล่ะ แต่ว่ามาเบิ่งแล้วหากมันซุ่ม เลยบ่หดดอกเสียดายน้ำ แต่ว่ายายจิตก็มาจั่งซี้ก็พยายามเนาะพยายามเด้คำว่าพยายามหมายถึงบ่แม่นทุกมื้อเนาะ สิซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นลงในอั่นอ่าถังมื้อละ สิบยี่สิบบาท ซอยค่าน้ำเพราะเราโอหดผัก ซอยค่าน้ำเพิ่นแล้วก็ซอยค่านั้นค่านี้เพิ่น มื้อนี้ธรรมะก็ฝึกให้เจ้าของมีสติ การมีสตินี่ มันสิมีสมาธิร่วมด้วยเด้ เพราะว่าสติสมาธิโดยมากมันสิบ่ห่างกันดอก เพราะว่าอ่าการควบคุมสติ ตอนเฮาตอนเฮานั่งสมาธิเนาะเพิ่นสิบอกว่า ให้เฮามีสติควบคุมอารมณ์ ให้เฮามีสติควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้ที่ดีๆที่สุดคือออกจากบ้านอย่าลืมนับถือศีลห้าเด้อ อ่าคิดไว้ในใจเลยไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม บ่พูดส่อเสียดบ่พูดเท็จพูดอิหยังให้มันมีเหตุผล ยิ่งแล้วเฮาอายุยิ่งแล้วเฮาอ่าทำงาน แฮ่งต้องอาศัยกฎหมาย การลิดลิดรอนสิทธิ์ของประชาชนนี่ มันบ่แม่น เราต้องใช้กฎหมายในการอ่าควบคุมอารมณ์เจ้าของในการออกคำสั่งในการหยังมีแต่ควบคุมหมดเดะเพราะว่า อ่าอยากบอกทุกคนเนาะ ทั่วประเทศหรือทั่วโลกก็ได้ คนที่ว่าเพิ่นได้เป็นใหญ่เพิ่นก็เรียนหนังสือมาจาก โรงเรียนที่เราเคยเห็น แล้วรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งมันก็บ่มี มันบ่มีน้อยคนแหมมันหลายหลายตั่วปีนี้จบหลักสูตรนั้นจักหมื่นคนหลายหลายโรงเรียนใส่กันเนาะหลายหลายมหาวิทยาลัยใส่กันเนาะ อ่าจากหมื่นคนเป็นหมื่นคนแต่ว่าบัดมีคำสั่งออก ทั่วประเทศเพิ่นมีคนเดียว เราต้องใช้สติเด้ออันนี้เด้อ เพราะว่าหันจั่งซั้นบางครั้งเขาเจ้าบ่ได้รู้เบิด ลิดรอนสิทธิเราเด้อีกแล้วอีกแล้วเว้าเรื่องเก่าอีกแล้วลิดรอนสิทธินี่ยายจิต ยายจิตเห็นมาตลอดว่าเพิ่งมีคักๆคือตอนนี้ล่ะ เพิ่งมีคักๆเรื่องตอนนี้ล่ะ ถ้าเราฝึกสติให้ดีเด้อ ความโกรธเราสิลดลง ความโกรธเราสิบ่ได้ลดลงเราสิยอมรับความจริงแหมสมมุติว่าคำสั่งเราผิดเราสิยอมรับความจริงเดะ เราสิมองมาแต่ต้นเอ๊ะไปใช้สติสมาธิเนาะกูเฮ็ดถูกบ่น้อ เอ๊ะกูเฮ็ดถูกบ่น้อ บ่แม่นสิเครียดอย่างเดียวเดะ บ่แม่นสิโกรธอย่างเดียวเดะอย่าโกรธอย่าโกรธ อ่าต้องคิดเบิ่งว่าเจ้าของมีสติบ่เดะ เอ๊ะกูเรียนมานี่กูบ่แม่นสุดโต่งผู้เดียวเนาะรุ่นกูนี่มันมีจักคนเนาะสาขานี่มันมีจักคนจักคน ทุกคนเขาก็คิดคือกู แต่กูพลาดไปแล้วบ่ ในการชีวิตคนน่ะ สมมุติ อ่า เขาตายเนาะ เฮ้ กูพลาดไปแล้วบ่ ยายจิตจังบอกว่าให้รักษาศีลห้าล่ะ ไอ้อาทิตย์นี้คือเว้าเรื่องรักษาศีลห้าในการฆ่าสัตว์ อย่าลืมว่าบางครั้ง เฮาใส่คำสั่งโดยที่ว่าลิดรอนสิทธิเขา เขาตายได้เฮาก็ผิดเด้ ถึงว่าเฮาสิบ่ผิดกฎหมายแต่เฮาผิดทางใจเฮาเด้ ยายจิตจังบอกว่ากฎหมายบ่ซ้ำกับ ศีล ศีลมันลึกเจาะลึกเข้าไป ถึงธาตุแท้ของความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเขาตีเฮาเฮาอย่าโกรธ เฮาต้องนำไปคิดว่ามันแม่นบ่ ค้นจากหนังสือเก่าๆมา เขามีมาแต่โดนหรือยังสิทธิ์ในการควบคุม บ้านเฮาเอิ้นว่าดูแลร่างกายมนุษย์มันมาโดนหรือยัง เฮาอย่าไปเฮ็ดอีก หันเฮ็ดอีก เฮาต้องยอมรับเด้ ว่าเฮาเป็นคำสั่งที่พลาด เป็นคำสั่งที่พลาด เฮาต้องคิดเด้ เฮาต้องคิด อันนี้เฮาต้องคิด ถ้าเฮาบ่ใส่สติเสียเฮากุ้ม กุ้มหั้นแหละบัดนี้เนี่ยป๊าด กูเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เขาตีกู กูมากุ้ม ต้องกุ้มเด้ เพราะเฮ็ดบ่ถูกมันต้องกุ้มเด้ ใส่สติแล้วสิเฮ็ดให้กุ้มเด้ เพราะว่าเฮาบ่ใส่สติก่อนออกคำสั่ง เขาจั่งบอกว่าปากเฮาสิเฮ็ดอิหยังเฮาต้องมีคำสั่งก่อน เฮาสิมาลิดรอนสิทธิเขาบ่ได้เด้ เขาก็คนคือเฮาแหม เขาคนคือเฮาแหม เฮาเรียนมาแล้วเฮาต้องนึกถึงว่า อ่า คนคือกันเนาะ จบมาบ่แม่นเฮาผู้เดียว เขามองเฮาอยู่นี่ เขาเลยมาบอกว่า เผด็จการหรือว่ายึดอำนาจ เขาก็เลยมาด่า เอาใส่ความนี้ล่ะ มันสิตรงจุดในการควบคุมไปเลย ที่ว่าเฮาได้ยินเขาเว้าคู่มื้อคู่มื้อนี่ เฮ็ดให้เจ้าของกุ้มภายหลัง เพราะว่าเฮาขาดสติ เขามาด่าเฮาเด้ เขาก็ด่าแล้ว ห่าลางเที่ยวเฮาก็เห็นเขาย่างไปหันไปนี่ หน่อยหนึ่งเขาก็ออกทางสื่อ ออกทางทีวี ออกทางหยังเนาะ เฮาผัด ปิดไว้ เอ้า อันนี้ก็บ่ถือกันเด้ พยายามยอมรับความจริงแหม เปิดใจกว้างๆ เฮายอมรับความจริง เพราะว่าเฮาลืมแหม เฮาพลาดแหม หลายๆคนก็พลาดได้ พลาด พลาด พลาดหลายแท้ๆเด้ คุมื้อนี้เฮาพลาดหลายนะ พลาด พลาด พลาดโดยที่ว่าลืมกฎหมายแหม ยายจิตจังบอกว่าอย่ามาใส่กฎหมาย ยังว่าใส่ เอ่อ ศีลธรรมโลดอย่างเดียว บ่ต้องใส่กฎหมาย ใส่ศีลอย่างเดียว บ่ใส่สติมาเสียใจภายหลัง คิดเสียใจภายหลังก็บ่คุ้ม เพราะจิตใจของคนที่เฮาไปละละลาบละล้วงเขามันพอแห้งแล้วเด้ เขาจังมาด่าเฮาเห็นบ่ซั่น เขาด่าเฮาคักบ่ซั่น ด่าคักเพราะหยังฮู้บ่ บ้านเฮาเอิ้นว่า เสียใจภายหลัง อย่าลืมเด้อ เสียใจ อ่า เสียใจกับใจเสียมันบ่คือกันเด้ เสียใจนี่เฮาเสียใจ แต่ว่าใจเสียนี่มันเอาคืนบ่ได้ คือว่ามัน มันเฮ็ดหยังคืนบ่ได้ คือว่ามันเสียไปเลยเด้ เสียใจคือเสียใจมันอาจสิคืนได้อยู่ แต่ว่าหันใจเสียนี่ มันมันมันก็คืนบ่ได้ คือกันกับอดทนกับทนอด อดทน เฮาสิรู้จักอดทนเนี่ยอดทนอดทนอดทน อดทนทนอดนี่หมายถึงว่าอีกแบบนึงเด้ มันทนพอแห้งแล้ว มันทนพอแห้งแล้วมันจังค่อยนั่น บัดที่นี่ เขาบ่พอใจเริ่มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าขาดสติเป็นมาได้เบิดขึ้นหนึ่งโกรธ กุ้มเสียใจภายหลังกังวลกูกังวลใจเด้เขาสิคือจังใดกับกูเพราะว่าเฮาบ่คิดก่อนพูด เฮาบ่คิดก่อนพูดเฮาต้องเสียใจตลอดไป เสียใจบ่เสียใจ เฮ็ดให้เขาเสียใจแล้วมันคืนได้บ่ คืนยาก เพราะว่าเฮาบ่รอบคอบ หลายๆคนเฮาบ่เคยค้นมาเลยเฮาลืมว่าเฮานี่เออกูคือไผวะผัดว่า เพราะได้เจ้าของเป็นใหญ่แล้วว่าเอ้ากูคือไผวะผัดว่าเป็นหยังคือบ่คือไผหั่นนะ เป็นหยังเฮาจังบ่คือไผมันอยู่ที่ตรงนั้น เฮาเริ่มมาแล้วบัดทีนี้เจ้าของบ่ฮู้จักใช้สติบ่ฮู้จักใช้สมาธิ แฮ่งใหญ่แฮ่งสูงแฮ่งต้องใช้สมาธิหลายเพราะว่าคนเฮาเป็นหลายล้านหลายแสนคน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิถูกใจคนก็ต้องใช้สติสมาธิสิ เฮ็ดให้กังวลใจ เอาไปเอามากักตัวเองแล้วบัดนี้เจ้าของความคิดเจ้าของสุดโต่งหลายกักตัวเองเฮ็ดให้โดดเดี่ยวโดดเดี่ยวตัวคนสั่งเฮาเบิดผู้นั้นก็สั่งผู้นี้ก็สั่งโดดเดี่ยวเพราะว่าเจ้าของใส่คำสั่งใส่คำสั่งถึงกับชีวิตนี่บางครั้งมันมันมันเขาเสียใจหลายเด้ ยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างสมมุติว่าเขาไปโรงพยาบาลหรือไปไสกะยาเขาตายย้อนยาฉีดเขาบ่ยินยอมแต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดให้เขา ถามว่าเฮา เฮา เฮาเป็นจั่งใดก็เฮาบ่ บ่บ่บ่ยอมตามใจเขาอะเฮาตามใจเฮาอะ ถ้าเขาบ่ยินยอมเฮาก็ยังไปฝืนอะ เฮาต้องคิดเด้เฮาต้องคิดเด้ บ่อย่ามาโกรธอย่ามาโกรธเด้หนึ่งอย่าโกรธสองอย่ากุ้มสามอย่าเสียใจภายหลังสี่อย่ากังวลใจเพราะว่าคำสั่งของเฮาขาดสติไปแล้วเด้เฮาต้องรับต่อไปคือความโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวจั่งใดฮู้บ่เดี๋ยวนี้ก็ฮู้แต่ว่าเขา ต่อต้านไผ เริ่มโดดเดี่ยวจากคำสั่งที่เฮาเอาชีวิตคน เอาชีวิตคนมากี่ชีวิต แล้วก็ปิดเงียบ สิบ่เว้าเรื่องหยังดอกสิเว้าเรื่องนี้ล่ะ เรื่องกักกันของเขาบ่ให้เดินทางไปไสนี่ล่ะ มันเป็นเรื่องที่ยายจิตสิเว้าได้ตลอดชีวิตเพราะว่ามันเป็นช่วงนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน ที่ว่าบ่ให้เขาไปไสไปไสเนี่ยโหดร้ายเหลือเกิน เป็นคำสั่งที่โหดร้าย ที่ลืมถือที่ลืมถึงกฎหมาย ในการยินยอม ถามว่าโหดร้ายบ่โหดร้ายนะกักกันของคนบ่ไปหันไปนี่โหดร้ายนะ ถ้าคิดเบิ่งคักๆโหดร้ายมาก โหดนะเป็นคำเป็นคำสั่งที่โหด เฮาอย่าไปเครียดหนึ่งใส่สติสองอย่าโกรธอย่ากุ้มอย่าเสียใจเพราะเฮาเฮ็ดผิด เฮาเฮ็ดผิดเฮาต้องรับผิดชอบเขาเจ้าจึงว่ารับผิด ได้รับชอบ เขามาตีเฮาอ่ะเห็นบ่เขาร้องเรียนกันวื่นๆบ่ให้เขาร้องเรียนเงียบปั๊บ เฮาบ่คิด เฮาเป็นหยังบ่คิดเฮาเป็นหยังบ่ใช้สติ เป็นหยังบ่ใช้บ่คิดว่าเป็นหยังบ่ใช้สติ การรู้สึกต่อไปสิรู้จักว่าเจ้าของมีปมด้อยเด้แม่นแล้วเขาสร้างเบิดเขาตาหน้าไว้เลยเดี๋ยวนี้ก็สิรู้แต่ว่าเป็นจั่งใด เขาตาหน้าไว้เลยอ่ะเจ้าของเริ่มมีปมด้อยแล้วล่ะบัดทีนี้คำสั่งของเฮาบ่ยุติธรรมคำสั่งเอาชีวิตคนนี่มันจะบ่รุมันมันบ่ยุติธรรมเด้ แม้แต่ปีนี้ปีหน้าย้อนไปอีกร้อยปีคำสั่งเอาชีวิตคนบ่เคยยุติธรรมคันจั่งซั้นเขาสิมี กฎหมายยินยอมในการดูแลร่างกายเจ้าของแต่ กฎหมายในการดูแลหนึ่ง คนเข้าหัวบ้านกูนี่ถ้าว่ามันคนหูจักเนี่ย กูถือว่าสู มาหลายมาดีก็ได้เด้แม่นบ่ สมมุติว่าอันนี้เด้อหันเฮาอ่านศาสนาพุทธคักๆเด้อเพิ่นสอนดีดีเด้ การไว้การบ่ไว้ใจคนนี่มันบ่แม่นมันบ่แม่นว่าเฮาสิผิดกฎหมายเด้บ่แม่นละลาบละล้วงคนใดเด้ในสิทธิส่วนบุคคลนี่มันหลายเด้สมมุติว่าเฮามีหัวบ้าน คนสิเข้าไปแต่บ่มีหูจักกันนี่ เขาป้องกันตัวได้เด้ ถ้าสมมุติในประเทศนี่ถ้าสมมุติว่าเพื่อความปลอดภัยของประเทศเนาะ สิ่งมีชีวิตเคลื่อนตัวได้จากมุมมุมนึงไปมุมนึงเขาต้องป้องกันประเทศไว้เด้มันบ่แม่นความเสียหายของเขาเด้ อยู่ที่ว่าเฮาให้หูจักในการฝึกสมาธิว่าเฮาถูกหรือผิด ใส่สติมาฝึกสมาธิกันนี่แหละยายจิตจึงบอกว่าฝึกให้มีสมาธิทุกคนให้ฝึกสมาธิถ้าคำสั่งออกไปแล้วหมายถึงร่างกายจิตใจเขามันบอบช้ำแล้วมันเอาคืนบ่ได้ เฮาเบิ่งโลดเดี๋ยวนี้ต่อไปเลือกตั้งข้างหน้านี่มันสิบอบช้ำขนาดใดคนเฮา เพราะว่าเฮาบังคับให้ไหม กดไหมบังคับเขาตายไหมเพราะว่าเฮาอยากลุล่วงไปใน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 คำสั่งของเฮาให้มันได้เบิด แต่ว่าเฮามันบ่ได้เบิด เพราะว่า อันเขาแพ้ก็มี แพ้แล้วยังมาด่าเขาอีก เฮารู้สึกมีปมด้อยล่ะคนเฮา เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรู้ว่าเจ้าของเฮ็ดดีแล้วใจหนักแน่น ถ้าสมมุติว่าเฮาได้รับอิหยังผลกระทบจากตัวเฮาเฮาบ่ต้อง นั่นเฮามาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ยายจิตอยากชวนทุกคน ชวนทุกคนเด้บ่แม่นนั่นนะมาเฮ็ด เปิดเผยความคิดที่ดีๆของเจ้าของบ่เบียดเบียนคนอื่นยายจิตว่ายายจิตบ่ได้เบียดเบียนคนอื่นเด้มีแต่คนอื่นได้มาเบียดเบียน ภายใต้ศีลห้าและการเดินทางสายกลาง ออกมาเยอะๆ แม่นไผล่ะ ทางสายกลางเขาออกมาโลดออกมาเยอะๆเฮ้ นั่งเล่นนั่งเล่น
ผู้เฒ่าเนาะ
<laughs> ผู้เฒ่าสำบาย <laughs> เออเออ
น่าดีครับ
เป็นไดล่ะไปหาหลวงพ่อติ
ครับ
อืม <laughs> นั่งเล่นนั่งเล่นล่ะนั่งเล่นเพราะว่าอัน
นี่ยังกันเลย
อันนั่งเล่นนั่งเล่น
เห็นไปถึงหัวน่ะ
เฮ้อ
เขามาอยู่อีกแล้ว
อิหยังล่ะ
เออ
เพิ่งโอ้ <laughs> อันนั่งเล่นคุย คุยไปเรื่อยๆอืม
เออ
คุยไปเรื่อยๆล่ะก่อนสิกลับบ้าน เพราะว่าอ่า อยากเว้าเรื่องว่ามาวัดใดอีหยังไหม ทุกมื้อนี้ว่ามาวัดใดอีหยังเฮาเปิดเผยของเฮาว่าเฮามาวัดใดอีหยัง
อ๋อ บันทึกข้อมูล
แล้ว เออบันแล้วผู้เฒ่าเฮาเว้าไปในทางที่ดีบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
ครับ
บ้านเฮาเอิ้นว่าเว้าในทางที่ดีคือว่าผู้เฒ่าเล่านิทานไปวัดได้อะไรคือว่าย้ายมาวัดทุกมื้อทุกมื้อ
ครับ
อืมอยากเว้าความดีอยากเว้าความถูกความต้องอยากเว้าศีลห้าอยากเว้าการเดินทางสายกลางให้คนรู้
บันทึกข้อความไว้
<laughs> จ้าบันทึกข้อความไว้แมนแมนแมนเอาตัวเว้าบ่ถือ <laughs> นะหลวงพ่อเด้อ <laughs> หลวงพ่อ
เอาตัวกันมา
จ้าจ้าตามสบายเด้อลูกเด้อ
ครับ
อันนี้อันเฮ็ดแบบว่าไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทานช่วงที่เขามีชีวิตไปใส่มาใส่ได้ก็เลยเขียนไว้
แม่นอยู่
อืม
ถ้าเกิดนั้นเอาลงบันทึกไว้
เออ
เฮ็ดเฮ็ดเป็นวัดเขาไว้
เออเออ <laughs> เออ
อย่ามาเป็นอย่างมา บ่ได้ยาก
เออพากันเฮ็ดโลดพากันเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้อันไหนที่มันดีเฮาเฮ็ดไว้โลดลูกเอ้ย เพราะว่าเออ
โอ้ที่ว่าอยู่เขาบ่ได้เฮ็ด
จ้า เฮามาวัดได้อีหยังได้ความมาวัดมันวัดใจเนาะลูกเนาะวัดใจวัดความบ่เห็นแก่ตัววัดเอาใจเขามาใส่ใจเราเออเฮาเอาแต่คนดีๆเอาแต่อันดีๆแล้วเว้ากัน
บางคนมันบ่เห็นจังซั่นหรอก
เอออันนี้ล่ะเฮาได้มาเว้าสู่กันฟัง
แม่น
อืมเขาเอิ้นว่าเว้าสู่กันฟังเว้าสู่กันฟังถ้าเฮาเฮ็ดอีหยังดีแล้วเฮาก็บ่ขาดสติเนาะลูกเนาะ
ครับผม
อืม
แต่บางคนมันบ่บ่ได้เข้าวัดธรรมะนั่น บ่ได้อยู่ไว้หรอก
อืม อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะก็เลยมาเว้าเรื่องไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน
ขอตัวครับ
<laughs> เอออ่าอ่าตามสบายลูก อยากให้ทุกคนแสดงออกเบิดทุกคน ไปวัดได้อะไรทำงานได้อะไรหวังที่จะจะทำอะไรสมมติว่าเขาคิดออกเนาะ พอดีเขามาเว้าเรื่องสี่เขาก็ได้เว้าให้เขาฟังเขาเลยคิดออกว่าเพิ่งคิดออกเนี่ยว่า คนเขาเป็นหยังบ่เฮ็ดขึ้นมาว่า งานของเจ้าของ วันนี้ทำอันนี้ได้อะไร เอาผลงานของเจ้าของนี่ออกมาโชว์ วันมื้อนี้เขาปลูกผักเขาตอนอันนี้ได้แล้วเรียบร้อยมันสิขึ้นภายในจากมือ ทุกมื้อให้เขามองเจ้าของไหมเริ่มจากตัวเขาแม้อย่าไปเริ่มจากคนอื่น แล้วก็การที่ว่าคำสั่งเขาทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องใช้สติ หนึ่งถ้าเขาบ่ใช้สติเขาอย่าโกรธเด้อย่ากลุ้มเด้อย่าเสียใจภายหลังเด้อย่ากังวลเด้อย่าโดดเดี่ยวเด้ อย่ารู้สึกว่าเจ้าของมีปมด้อยเชิดหน้าชูตารับไอ้ที่มันผิดและบ่ผิด ถามว่าเราสั่งไปแล้ว มันผิดกฎหมายตรงไหน ถ้าผิดกฎหมายคือ เขาบ่ยินยอมให้รักษาเราควรสิเฮ็ดเขาบ่เราควรสิจำกัดว่าเออเจ้าอย่าไปไสเด้อมันควรสิเป็นไปบ่โรคระบาดมันบ่ได้เกิดขึ้นมื้อหนึ่งมื้อเดียว มันมาแต่โดนแล้ว แต่เราป้องกันตัวเราน่ะ ป้องกันตัว ถ้ามันตายมันตายอยู่แล้วแล้วคนเราเฮ็ดได้มันก็ตายยายจิตอยากบอกว่าให้เดินทางสายกลางไหมเนาะ อันนี้คืออยู่แบบเดินทางสายกลางสัมมาทิฏฐิเห็นชอบ เห็นชอบว่าเกิดแก่เจ็บตายมันมีอยู่แล้ว เฮาอย่าฟ้าวไปฝืนมัน ตอนนี้เฮาฝืนคนเรียบร้อยคือว่าบ่ให้เขาเจ็บบ่ให้เขาแก่บ่ให้เขาตายมันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าเฮาลืมใส่สติสัมมาทิฏฐิ คนเฮามันเกิดมาตายอยู่แล้ว อันนั้นคือยืดอายุ แต่ว่าบัดทีนี้เกิดเขาแพ้วัคซีนเขาตายก่อนอายุเขาน่ะเฮาบาป บาปบาปอย่ามากูอย่ามาอั่นเฮาอย่ามาโกรธอย่ามากลุ้มอย่ามานั่นเพราะว่าเฮาเป็นคนที่ว่า ก่อนเฮาสิสั่งให้เฮาแบบว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าให้คิดก่อนนั่นว่าสิทธิ์ของคนมีสิทธิ์ในร่างกายหลายปานใดบ่มีไผอยากตายอะบ่มีไผอยากตาย แต่ว่าถ้ามันบ่สมมาพาควรเขามีสิทธิ์ที่สิรักษาชีวิตว่าโอ๊ยข้อยบ่เอาดอก แต่เมื่อเขาบ่เอาบ่ตามใจเจ้าของบ่ให้เขาไปไสเลย อันนี้เอาไปคิดหลายๆหลายๆยายจิตก็สิเว้าจั่งซี้จนกระทั่งว่า บ้านเมืองเฮาบ่กดดันกันให้คนบางคนหาลางเที่ยวกดดันเขาจนเขาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็มีเดะย้อนเฮากดดันเขาเฮาลืมคิดอะเฮาลืมคิดว่าเขามีกฎหมายคุ้มครองเขาอยู่ชีวิตเขาเนี่ยบ่แม่นว่าเฮาพอได้เป็นใหญ่แล้วว่ากูสิสั่งอันนั้นอันนี้มันต้องตามผลของกูปิ๊บกูได้ร้อยปิ๊บกูได้เก้าสิบเก้าปิ๊บกูได้มันบ่แม่นมันต้องเปิดโอกาสให้เขา อันนี้เขามาแต่โดนแล้วเดี๋ยวนี้ยายจิตบ่ได้ว่ามาแต่เดี๋ยวนี้เดะการที่ว่ายินยอมในการเอาสารพิษเข้าร่างกายกันเนี่ยมันต้อง เขาบ่ได้เป็นโจรเป็นอิหยังเนาะเขาก็ดูแลเจ้าของอยู่เนาะมื้อนี้ก็เว้าแค่นี้ค่ะ การใช้สติในการทำงาน ยิ่งแล้วผู้บริหารต้องพยายามใช้สติหลายๆหลายๆถ้าคำสั่งมาหมายถึงชีวิตเขาเสียนั่นเจ้าต้องรับผิดชอบนะคะต้องรับผิดชอบ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่เหนือมนุษย์แหมเพียงแต่การงานเฮาเขาให้ทำงานให้ประเทศ แต่ว่าเฮาอย่าคิดว่าเฮาเหนือคนอื่นแหมอย่าคิดจั่งซั้นเด้อค่ะเด้อมันบ่ถูกมันบ่ถูกมันบ่ถูกยายจิตจังสาธุเว้าอีหยังมาในทางที่ดี ให้คนได้อ่านพ้อให้คนได้เฮ็ดให้พ้อให้คนได้ต่อยอดความคิดคน ต่อยอดความคิดคนมาเสนอแนวคิดหลายๆ เพราะว่าการบริหารคนบริหารเขาก็จบคือเฮานี่ล่ะ แต่เฮาประชาชนที่บ่ได้บริหาร เอาความคิดต่างๆออกมาอยู่จั่งซี้เฮาจะไปเฮาจะไปกดดันในลักษณะแบบนั้น เอาจั่งซี้ให้ความดีแพร่ทั่วประเทศ เขาสิได้ว่าเขาเฮ็ดถูกหรือเขาเฮ็ดผิด ให้ความดีของคนที่ว่ามีดีทั้งหลายภายใต้ศีลห้ากับตื่นทางมรรคแปดนี่ เอาออกมาหลายๆ ว่าเขาสิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าบางครั้งเขาสูงเกินไปเขาลืมคิดพ้อเขาเรียนเอาแต่เกรดเขาบ่ได้เอาอันศีลธรรมคือเฮาอย่าลืมเด้อค่ะเด้อทุกคนซอยกัน ทุกคนซอยกัน ทุกคนช่วยกัน เฮ็ดมาเถอะ อันใดมันดีเฮาเฮ็ดออกโลด ให้ความดีมันเต็มโซเชียล ให้ความคิดดีเต็มโซเชียล ไผคิดว่าสิเอาชีวิตคนอื่นบ่รักษาศีลห้ากะให้มันฮู้เต็มโซเชียล มื้อนี้เท่านี้ค่ะ ไปวัดได้อะไรผู้เฒ่าเล่านิทาน สวัสดีค่ะ